สวัสดีครับ สุดหอม Channel มื้อนี้ว่าจะลง YouTube ให้จักหน่อยครับ เดี๋ยวสิร้องเพลงให้ฟังจักหน่อย ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่คือคำขอร้องของคนไข้ ครับ ว่าจะให้หมอฉีดยาให้ตายอยู่ หมอไปยามใดหมอก็ซื้อแต่ชุดเลย บ่ได้ฉีดยานึกเดีย ยาใดดีๆ ก็ฉีดให้ตายนะครับ จะได้จบๆ เมื่อยล้า เบื่อหน่าย เดี๋ยวมื้อนี้จะมาบอกหวยครับ ผมจำบ่ได้ดอกว่าผมฝันหยัง แต่ว่าเอาเป็นว่าคล้ายๆ เขาบอกเป็นโตมานี่แหละ ผมก็บ่ได้ฝันเนาะ นอนบ่ค่อยหลับ แต่ว่าก็นอนหลับไปมื้อหนึ่งก็ว่าคล้ายๆ เขาบอกมาว่า 760 ที่จริงคล้ายๆ ก็บ่ได้บอก 760 เด้ คล้ายๆ ว่าเขาบอกว่า 560 หรือ 650 หรือหยังนี่แหละ แต่ว่าสะดุ้งตื่นมาแล้ว ชักลังเลว่า เอ๊ะ หรือว่า 760 ว่านะ ก็มีแค่สามตัวนี่แหละครับ เอาแค่นี้แหละครับ ซื้อก็ดีไป ซื้อไว้ตัวละ 5 บาท 10 บาทครับ เพราะมีโชคนำกัน ถ้าจั่งใดก็กดติดตามผมไว้นำนี่เด้อ เพราะว่านี่แหละครับ เมฆน่ะมันจับกลุ่มได้ มันก็สลายได้ครับ ท้องฟ้ามันฮ้อนได้ มันก็บดได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกาะได้ กลุ่มได้ มันก็แตกสลายได้ ในโลกนี้บ่มีหยังจีวรนะครับ จีรังดอกครับ ทุกอย่างย่อมเสื่อมสลายไปตามกาล เอาแค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ